พบกับคุณครูปุ๊นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เราจะมาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องเศษส่วน เดี๋ยวครูจะทวนนะคะ ทวนในเรื่อง อ่า การ การบอก การอ่านและการเขียนเศษส่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ทีนี้ต้องดูเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งสิ่ง นะคะ มีแผ่นกระดาษวงกลมเนี่ยอยู่ หนึ่งรูปนะคะ จากนั้นครูแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ระบายสีเป็นหนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีเป็นหนึ่งในสองของรูป เขียนแทนด้วยน้อง นะคะ อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง ตัวบนเนี่ยเรียกว่าตัวเศษ สอง ตัวล่างเนี่ยเรียกว่าตัวส่วน แล้วมันก็จะมีเส้นขั้นเห็นไหมคะ ระหว่างตัวเศษและตัวส่วน เราเรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วน ดูอีกรูปหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ กระดาษ สี่เหลี่ยมหนึ่งรูป จากนั้นครูแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน แล้วครูก็ระบายสีสามส่วน นะคะ เขียนแทนด้วย ตัวเลขเขียนอย่างนี้นะคะ อ่า อ่านว่าเศษสามส่วนห้า สามเรียกว่าตัวเศษ ห้าเรียกว่าตัวส่วน เส้นขั้นระหว่างตัวเศษและตัวส่วน เราเรียกว่าเส้นขั้นเศษส่วน ดูอีกรูปหนึ่ง อ่า สามเหลี่ยมนะคะ แบ่งออกเป็น อ่า สี่ส่วนเท่าๆกัน จากนั้นครูระบายสีสามส่วนนะคะ ส่วนที่ระบายสี เป็น สามในสี่ของรูป นะคะ เอาน้องดูสามเราเรียกว่าตัวเศษ แล้วก็มีเส้นขั้นเศษส่วน สี่เราเรียกว่าตัวส่วน อ่านว่าเศษสามส่วนสี่ อ่า ทีนี้มาดู เศษส่วนของสิ่งของหนึ่งกลุ่ม มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเจ็ดรูป นะคะ ทีนี้ครูระบายสีรูปสี่เหลี่ยมสามรูป เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ระบายสี สามในเจ็ดของรูป นะคะ สามในเจ็ดของรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด เขียนแทนด้วย เห็นไหมคะ เศษสามส่วนเจ็ดนะ ทีนี้ถ้าส่วนที่ ถ้าเขาถามว่าส่วนที่ไม่ระบายสีน้องบอกคุณครูได้ไหมคะ ถ้าส่วนที่ไม่ระบายสีน้องก็ไปดูว่ามีกี่รูป ของรูปทั้งทั้งหมด อ่า ส่วนที่ไม่ระบายสีก็มีสี่รูป อ่า ของจำนวนรูปทั้งหมดก็มีเจ็ดรูป ก็จะเป็นเศษสี่ส่วน เจ็ดนะคะ ทีนี้มาดู มีผลไม้เก้าผลนะคะ เป็นส้มนะคะ เป็นส้มห้าผลนะคะ เป็นส้มห้าผลนะคะ ของผลไม้ทั้งหมดนะคะ เขียนแทนด้วยนะคะ เศษห้าส่วนเก้านะคะ แล้วก็เป็นมังคุดสี่ผลในผลไม้ทั้งหมดก็มีอยู่เก้าผล เป็นส้มห้าเป็นมังคุดสี่ก็เขียนแทนด้วยเศษสี่ส่วนเก้านะคะ อย่าลืมนะคะ ส่วนด้านล่างคือจำนวนจำนวนสิ่งของทั้งหมดนะคะต่อไปทีนี้ มาดูตัวอย่างการเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีและคำอ่านน้องดูนะ อ่านถูกไหม อ่านถูกไหม เขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามก็อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสามรูปที่สองลองเขียนดูซิอ่านว่าเศษสองส่วนห้าอีกรูปหนึ่งนะคะ อ่านว่าเศษห้าส่วนหกเป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจมั่งไหมเอ่ย ขอจบคลิปที่สองไว้แค่นี้นะคะ ในเรื่องเศษส่วนนะคะ สวัสดีค่ะ